สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้มากล่าวเรื่องของ Superstar League ใช่ปะ Superstar League ไปแปลมันไปประมาณนี้นะ ใช่ไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในหมวด 3 หมวดเนี่ยหมวดแรกเนี่ยมันจะมีการเวลามากำหนดนะครับว่าเป็นยังไง แล้วเมื่อเวลามากำหนดเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่ง ให้เราไปฝึกมาในสถานฝึกที่มันกำหนดไว้ ซึ่งฐานฝึกต่อไปเนี่ยผมไม่รู้นะ Next Galaxy Cross Sing อะไรเนี่ย มันอาจจะบอกไว้แต่ผมไม่รู้นะ คือมันจะบอกว่าต้องไปฝึกตัวที่ฐานฝึกนั้นแล้วเข้ามายึดตำแหน่ง แล้วก็ในระหว่างฝึกเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง 10 วัน หลังจากฝึกแล้วก็ใช้เวลา 6 วันในการแข่งขันกันนะครับ ก็น่าจะเป็นรูปแบบไม่ต่างกันจากครั้งที่แล้วสักเท่าไหร่ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ประมาณว่าต้องทำแต้มให้ดีที่สุดนะ ผมไม่กล่าวถึงแล้วกันเพราะผมอยู่ที่ลำดับ600 กว่า ในหมวดนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย Planet League ไปแปลไทยมา Planet League Planet League เนี่ยก็จะเป็นแข่งแบบ auto ก็ได้นะครับ เพราะว่าแข่งเองเนี่ยบังคับเองผมว่ามันเสียเวลานะครับ แต่ว่ามันจะมีคอร์สให้ค่อนข้างเยอะใน Planet League ตัวนี้นะครับคนที่ต้องการ Grand ไม่ใช่คอร์สคนที่ต้องการ Grand เนี่ยหาอันในอันนี้นะครับทีนี้มากล่าวเรื่องของ Superstar League นะครับ Superstar League เนี่ยก็จะมีลำดับให้ซึ่งเป็น rank นะครับ แล้วเราก็จะไปสุ่มหา rank โดยใช้พลังงานณตอนนี้นะครับ โดยก็จะมีมุมขวาล่างให้เปลี่ยนถ้าเราเจอที่ไม่ดีหรือไม่เราก็ต้องรอ ถ้าเราเจอที่ไม่ดีเราแพ้เนี่ย หรือถ้าไม่อยากรอคือเข้าไปแข่งแล้วแพ้เสียแต้มเสียเวลา แล้วก็รอให้มันรีใหม่นะครับ ซึ่ง ผมคนที่ เคยแข่งเนี่ยถ้าไม่เคยแข่งนะครับ มันจะมี 100 แต้มเป็นตัวต้น แล้วก็ 1,000 แต้ม 1,000 แต้มเป็นตัวต้นนะครับ คือต่ำสุด 1,000 แต้มแล้วเราก็สามารถที่จะปั๊มไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะหมดเวลาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์เนี่ยถ้าเราปั๊มอย่างผมเนี่ยเคยขึ้นไปถึง ขีดขั้นเงินบรอนซ์มันเรียกอะไร silver อันเนี้ยนะขั้น 2 นะครับ แต่ว่าพอ ครบสัปดาห์แล้วมันก็ลดลงมานะครับ เหลือเป็นขั้นเงินเหลือ 1,700 คือมันไม่ได้ลดลงไป 1,000 เหมือนเดิมนะครับคือมันจะลดลงประมาณเท่าไหร่ผมไม่รู้ละลดเหลือ 1,700 เพราะฉะนั้นเวลาคนไต่ระดับก็จะลดระดับลงมาหน่อย แล้วก็ต้องไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างยากนะครับในการไต่ระดับเพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีมันก็จะมีตัวที่ไม่เก่งนะครับ เวลาเราไปเจอคนที่มันแบบ S S S บางเงี้ยผมก็แพ้หลุดลุ่ยเลยนะ แล้วมันก็จะมีของรางวัลนะครับ ซึ่งของรางวัลนี้ได้ทุกวันนะครับมีเวลารี 24 ชั่วโมงนะครับได้แล้ว ซึ่งยิ่งแรงเราสูงเนี่ย1วันเราก็จะเก็บแต้มได้เยอะนะครับ ได้กล่องคอร์สด้วยอันนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจมากนะ เน้นไปที่แต้มนะครับ เพราะว่าไอ้กล่องไม่ใช่คอร์สสิเขาเรียก กล่องนี้ไม่ใช่กล่องแกนด้วยนะ เป็นกล่อง item นะครับ แต่หลักๆก็ได้เพชรยิ่งเราแต้มสูงมันก็จะได้เพชรสูงมันมีบอกไว้ นะครับมันบอกไว้ว่า ขั้นไหนได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าขึ้นไปยากมาก <laughs> ขึ้นไปยากมาก สายฟรีขึ้นยากมาก เคยตามมาแถวๆนี้แล้วก็แพ้ชนะชนะ นะครับ ถ้าเรามีตัวละครที่ไม่ดีมันขึ้นยากขึ้นยาก แล้วก็ถ้าเราตีไม่เก่งด้วยนะบางทีก็ตีก็ดีนะแต่มันแป๊กหมดเลยโอ้ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีหลักๆว่าไม่มีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบเป็นเพชรมากกว่านะที่มันได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวด้านหลังเนี่ยจะเป็นเพชรรายวันเพชรรายสัปดาห์นะครับ1สัปดาห์มันก็จะรีแล้วก็ให้ตำแหน่งเรา อันนี้เขาบอกอะไร12วันเหรออันนี้ผมไม่รู้นะ แต่มันจะรีทุกสัปดาห์ถ้าผมยังไม่ผิดนะ ถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะ แต่ที่แน่ๆคือได้ทุกวันตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะรีทุกสัปดาห์หรือเปล่าไม่รู้ เวลาผมแปลแล้วมันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเริ่มประมาณ วันจันทร์นะวันจันทร์มันจะรีขึ้นมาเป็น 1,700 อันนี้ผมเพิ่งแข่งมาครับคราวนี้การแข่งขันนะครับ สมมติว่าเรากดเข้าไปแล้วเราก็เลือกแข่งขัน เอาช่วงนั้นผมแพ้เนี่ยแพ้โดดด้วยอ๋อมันไม่มีให้ดูนะไม่มีย้อนหลังวะไม่มี ถ้ามีย้อนหลังจะเห็นว่าแดงพืชเลย ตอนนี้ก็จะมีพอเราเลือกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแต้มนะครับ แต้มบอกตรงนี้นะครับ โดยที่แต้มทั้ง3อันนี้ก็คือถ้าเราชนะเราก็จะได้แต้มตามตำแหน่ง ถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็จะเสียแต้มประมาณ 10 หรือว่าบวกลบนะครับ โดยทั่วไปก็จะประมาณ 7 8 9 นะ เคยมีลบสูงสุดที่เคยเจอก็รู้สึกจะ 12 หรือ 13 เนี่ย แล้วก็ดูได้นะครับว่าทีมเขาเป็นแบบไหนนะครับ ดูแต้มได้โดยประมาณ อันนี้ผมว่าผมน่าจะชนะได้นะครับ อันนี้นะ ถ้าผมไม่ตีแย่กันไปแล้วก็จะใช้พลังงานนะครับ ซึ่งปกติจะใช้ 50 ตอนนี้มาอยู่ในช่วงอีเวนต์นะครับ มันก็เลยเหลือแค่ 25 นะครับ อันนี้เขาจะส่วนใหญ่เขาจะถามว่าบังคับเองไหม เราจะไม่มีแบบ auto นะครับ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเราสามารถเลือกที่จะกดผ่านคือไม่บังคับได้
Play some baseball.
ที่ผมจะตีนะครับ โอ้ ผมได้สุ่มตัวปลาตัวดีมาไม่น่าจะแพ้
One out. The team will be looking for more run support.
อันนี้ผมกดเข้ามาตี เอง
Ball! Is the pitcher having eye problems? That's a solid hit. A shot to deep left field.
เขาค่อนข้างตีลูกโค้งแต่เขามีหลาย skill มาก
Bottom of the second. One out. Bases loaded. That's a hit. It's rolling. It's rolling away. That ball's flying as straight as an arrow.
เอาไป 2 ตัววิ่งไม่ทัน
Fantastic.
จบ เมื่อกี้ตีแป๊ก คือตีเองบางทีมันก็ไม่ดีนะ
Bottom of the third. Runners on first and second. He's at a clear disadvantage. It's not going to be an easy game for him.
เมื่อกี้ถ้าตีได้อย่างนี้ก็แกนสแลมเลยนะ4แต้ม ไม่ตีละ เนี่ยคือ มันจะมีสุ่มตัวปลาตัวแรกมานะ เราจะเลือกตัวปลาไม่ได้นะครับ แม้ว่าเพื่อนจะมีตัวปลาที่ดีนะครับบางทีมันก็สุ่มตัวไม่ดีมาให้นะครับ อันนี้จะโชคดีว่ามันสุ่มตัวปลาที่ดีที่สุดที่ผมมี เพราะฉะนั้นการปาผมก็เลยดีนะเขาก็เลยทำแต้มยาก ก็เลยไม่ต้องบังคับมากเพราะว่าบางทีบังคับเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีกว่าคอมบังคับเนี่ย ในการแข่ง Superstar League ก็อย่างเงี้ยนะครับเราต้องเข้ามาในหน้าเกมนะครับแล้วก็ถ้าไม่ต้องการแข่งก็กดผ่านอย่างเงี้ยนะครับกดผ่าน ถ้าคิดว่าชนะแน่ก็กดผ่านเพราะว่ามันได้แต้มแล้วแต้มมันก็ทำให้เราได้ของรางวัลนะครับ
And that's all, folks.
ไม่เยอะนะครับของรางวัลอันนี้มันก็จะเป็นพวกเงินกับ แต้มตัวนี้ซึ่งเอาไปใช้ในร้านค้าเฉพาะนะครับ เมื่อออกไปเนี่ยมันก็จะรีใหม่แล้วก็สามารถดูได้ว่าแข่งไหวไหม อันนี้แข่งไหวไหม S บวก ล้าน โอ้โหก็ 3S 3S ผมไม่อยากแข่งกับเขาเลย เคยเข้าไปแพ้หลุดลุ่ยเลย อันนี้ไม่น่ามีปัญหาในด้านชนะ อันนี้29อันนี้ 3S เอา29ได้แข่งอีกรอบนะครับไม่มีอะไรครับสำหรับคลิปนี้ จะเน้นเรื่องของการแข่งขันใน Superstar League นะครับ แล้วก็แต้มไม่ใช่ตำแหน่งนะครับแต้มที่ได้เป็นแต้มนะครับเป็นแต้มที่เอาไว้เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะใน3ตำแหน่งเราจะได้แต้ม ถ้าแพ้ใน3ตำแหน่งก็จะได้ลดแต้มนะแต่ว่าลดไม่เยอะนะครับประมาณไม่เกิน10นะครับหรือบางครั้งอาจจะซวยก็เกิน10อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาคิดนะครับ เห็นไหมอันนี้รอบนี้เขาสุ่มไอ้เจ้าตัวปลาให้ผมไม่ดีเอาตัว S มาเป็นตัวแรกเลย แทนที่จะชนะโดนไป5แล้วอ่ะ6แล้วอ่ะ ต้องบังคับเองหรือเปล่าเนี่ยตีตื้นขึ้นมาก่อน
Runners on first and second, bottom of the fourth. This is the crucial count.
โอ้โหเร็ว จัด
He clears it with his amazing pitching. That's a sharp liner.
ตีแป๊ก
That slide needs to be immortalized.
เอาไป 2
Perfectly executed. The home team is falling behind. The hitter is up to bat. That's a hit. It's rolling. It's rolling away.
แป๊ก เอาไปอีก2ชีวิต
And that's out number 3.
ไม่น่ารอด
Bottom of the eighth. Two runners on base. He's at a clear disadvantage. It's not going to be an easy game for him.
ดูตีตาลูก เหมือนกับว่าลูกมันตีลูกยังไงเนี่ย
The hitter is in the batter's box.
ใช้ skill แล้ว
That's a Solid hit. Fly ball. Deep right field. And it's gone. That's some solid hitting. They're gaining some momentum. That ball is hammered. Popped up. That's an easy fly ball.
<laughs> ชีวิต เกมที่ 9 แล้ว
Bottom of the eighth. Two outs. A runner on second. Strike. The batter hits the ball. He's been waiting for this one. That's going to the left. That was a powerful hit. Bottom of the eighth. Two outs. He's at a clear disadvantage. It's not going to be an easy game for him.
โฮมรันไปทีสิ
That hit to the opposite side. Swing and a drive. There it goes.
นำขึ้นมา 5-6
That was a massive hit.
เอา 6-6 ผมจะแข่งเองตีเองผมก็ไม่มั่นใจผมขอให้คอมตีให้แล้วกัน <laughs> คือหวดเองเนี่ยผมไม่มั่นใจจริงอันนี้คอมมันหวดให้ อย่างเงี้ยครับแม้ว่ามันจะดูแบบ เหมือนจะแพ้หรือจะชนะอย่างเงี้ย
That's all, folks. Like we'll all
ถ้าบังคับเองเก่งๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะพลิกเกมได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจนะ อันนี้ก็ แล้วแต่วิจารณญาณแต่ละคนนะครับโดยประมาณนะครับการแข่งเนี่ยก็ไม่ยากครับก็มีแต้มก็แข่งไปมันก็สนุกดีนะครับแล้วหรือว่าเราเจอทีมที่เราคิดว่าเราไม่ผ่านแน่ๆอย่างเงี้ยถ้าคิดว่ามันยากแล้วเนี่ย มา 3S กระจายเลย แล้วก็ ไม่อยากเสียแต้มเนี่ยก็คือ1รี นะครับ รีไม่ได้ก็ยังไม่หายก็รออีก9นาทีนะครับแล้ว10นาทีแล้วก็มารีใหม่นะครับเพราะว่า ถ้าอยากได้แต้มดีๆนะ โอ้โหอันนี้มี M มี R มี M มี3ตัวเลยอ่ะโอ้โห อันนี้จะพอลุ้นได้หน่อย ขออีกรอบแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับสำหรับSuperstar League ประมาณนี้นะครับคือมันจะมีรีให้ทุกวันเพื่อที่จะได้เพชรถ้าจำไม่ผิดก็คือรีทีคือสัปดาห์นะครับสัปดาห์ ทุกสัปดาห์เริ่มประมาณวันจันทร์ กี่โมงจำไม่ได้ โอเคได้ตัวปลา R มานะครับตัวปลาของเราจะอยู่ข้างบนนะครับตัวปลา เวลาเราเอาไว้ตัวรับเนี่ยเขาเรียกตัวปลาซึ่งถ้าตัวปลา R ของผมมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะป้องกันได้ดีครับป้องกันการทำแต้มได้ดี แต่ถ้าเป็นตัวปลาอื่นเนี่ยนอกจากนั้นเพื่อนก็ต้อง พยายามเอาตัวปลาที่มันเป็นขั้นสูงๆที่สุดเข้ามานะครับพยายามที่จะปั๊มมัน เพราะว่าตัวปลาเนี่ยมันสุ่มนะครับเวลามันลงครั้งแรกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะเลือกแล้วมันจะลงเลยนะมันจะสุ่มตัวปลา ซึ่งผมยังไม่ได้ไปปั๊มตัวปลาเพิ่มขึ้นมาเลย มาขอไปตีรอบสิ
The home team is having the time of their lives. The hitter is getting ready for the pitch. That's a solid hit. Runners on first and third. That was a hasty swing.
ลูก ช้า
That's hit to the opposite side. No chance. This one's out of here. Oh no! Are we dealing with a fan here? That ball is hammered.
โอ้ชีวิต
Slide needs to be immortalized. Perfectly executed. That's in play. That one's going high and deep. Home run! No chance. This one's out of here.
โอเคบางทีถ้าเราชนะแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปแข่งนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับ มันไม่ได้แต้มพิเศษอะไร
And that's the ball game.
โอเคพอนะสำหรับSuperstar League แล้วนี่เหลือ อีก2 ชั่วโมงกว่าๆนะผมก็จะได้ มาอีก40เพชรนะ40 diamond นะครับแล้วผมต้อง up rank ขึ้นไปเพื่อที่จะได้50ก็ต้องเป็น2 63โอ้โหผมเนี่ยขึ้นมาระดับ2นี่ลำบากแล้วนะขึ้นไประดับ3นี่เจอตัวขวางเยอะมากแพ้แพ้ชนะแพ้ชนะ โอเคครับสำหรับข้อมูลในด้านการแข่งขันของ Superstar League ประมาณนี้นะครับโดยคร่าวๆก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็เป็น quest ที่เอาไว้ทำได้นะเพื่อนก็ลองดูมันค่อนข้างจะเรียกร้องสูงนะครับอันนี้ quest อันนี้นะครับ ค่อนข้างจะเรียกร้องสูงหลังๆเนี่ยมันจะเรียกร้องสูงอย่างเงี้ยมันเรียกร้องให้ผม ให้ตัวระดับ SSR ที่เลเวล43 ตัว เพื่อที่จะได้การ์ดทอง1ใบในขั้นสุดท้ายของ quest นี้นะ quest มันเลือกได้แต่ผมไม่รู้ว่าเมื่อเลือก quest แล้วมันตันเลยหรือเปล่าหรือมันจบเลยหมายถึงว่ามันได้แค่ quest เดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทำจนหมดก็คือจบอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมยังไม่ได้เริ่มทำเลยเพราะผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่แต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งหลังๆเล่นไปแล้วตัวมันเหลือเนี่ยก็อาจจะคุ้มค่านะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับข้อมูลอื่นๆผมก็คิดว่าผมก็บอกไปคร่าวๆแล้วครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรถ้ามีอะไรจะบอกผมก็จะบอกเพิ่มนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมรู้ในเบื้องต้นนะครับ ถ้ามันมีภาษาไทยเนี่ยมันก็จะดีมากนะครับแต่มันไม่มีภาษาไทย แล้วก็สำหรับคนที่เวลาไปฝึกแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ตัวดีๆเลยอ่ะมันได้แบบตัวแต่อ่อนๆมันก็ฝึกก็คือหนึ่งมันต้องดูด้านของ status นะครับ ที่เวลาเราปั๊มตัวละครแล้วเนี่ยมันจะมี status สูง อยู่ที่นักกีฬา อันนี้สายปลานี่ผมต้องไปเปลี่ยนนะ ปลาผมยังเป็น S อยู่เลย เปลี่ยนได้ไหม ไม่มีเปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว อ๋อผมต้องไปฝึก S S S R S R โอเค เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นมันก็ต้องมีปั๊มด่านที่ปั๊มสถานะให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ด่านที่มี skill นะครับ skill ดีที่สุดเท่าที่เราจะปั๊มได้นะครับ ผมเห็นบางคนที่เขาได้ระดับสูงๆเนี่ย skill เขามีเป็นร้อยนะ <laughs> skill มีเป็นร้อยนะครับ ผมมีสูงสุดเท่าที่ผมเคยจำได้ประมาณ 70 สูงสุดที่เคยทำได้ 80 นะครับแต่ skill เขามีเป็นร้อยนะครับ แล้วก็ skill พวกนี้ก็มีผลด้วย แล้วก็เนื้อเรื่อง เวลาเจอ NPC ที่เป็น partner หรือเขาเรียกอะไรนะ เป็นผู้ฝึกอะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีผลไหม ผมคิดว่ามีผล นะครับ แต่หลักๆที่ผมรู้ก็คือ1 status นะครับ2 skill ต้อง up skill ให้มากที่สุดในตัวนั้น แล้วก็3เนี่ยคงจะเกี่ยวกับเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ จะทำให้ตัวละครที่มันเทพๆนะครับ เมื่อกี้มันก็มีตัวอย่างนะ ขอไปดูตัวอย่างให้แล้วกัน rank ดูได้ไหม ดูไม่ได้ ดูได้ ครับ skill อันนี้ไปไว้107แต้มมือ MM1 นะครับ นี่คือการันตีของเขานะครับ มี max max มา2 skill level 5 max นะครับ แต้มปาไป16,000ไม่ปั๊มยังไงวะเนี่ย นะครับถามว่าแต้ม16,000ได้มายังไงเนี่ยมันถ้าตามความผมนะ มันจะได้มาจากเจ้าตัวเขาเรียกอะไรตัวผู้ฝึกอ่ะ เขาเรียก partner เหรอ ผู้ฝึกที่มีเลเวลสูงนะครับ เทรนเนอร์นะครับ ตัวเทรนเนอร์ที่มีเลเวลสูง นะครับ ตัวเทรนเนอร์ที่มีเลเวลสูงเนี่ย เวลาเราไปเจอเขาในเหตุการณ์ไปเจอเขาในฐานฝึกเนี่ยเขาก็จะให้แต้มสถานะที่สูงนะครับ ที่สูง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็ <laughs> มันก็จะดิ้นดิ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ กว่าที่เราจะสะสมกว่าที่จะหา ฮีโร่มาปั๊มให้มันได้เต็มเนี่ยมันก็ลำบากแล้ว มันยังมีอีกนะ นี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่สายเติมเนี่ยผ่านเลย ตัวนี้จะเน้นไปที่ skill นะครับ ถ้าเราเอามาแต้มมาอัพเนี่ยมันก็จะทำให้คิดว่า skill มันจะสุ่มขึ้นมาอีก3 skill ซึ่งมันจะไปอัพ skill ที่มีอยู่3 skill skill ใด skill หนึ่งนะผมคิดว่า แต่ว่าแต้มนี้ได้มาจากการ quest หรือไม่ก็เติมเงินนะสองอย่างได้ยากมาก โอเคครับสำหรับ อธิบายเรื่องของการเข้า Superstar League ก็ประมาณนี้นะครับ มันไม่ยากเย็นอะไรนะครับ อันนี้แยกเป็นหัวข้อให้โดยคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลอื่นๆ ผมแนะนำว่าอย่าถามผมเลย ผมไม่ค่อยรู้จริงๆ ผมเนี่ยค่อนข้างมั่วนะครับ ค่อนข้างมั่ว ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ